สวัสดีค่ะ ก็จะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องหมอกานต์ ยิบซีทาโร่นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงรายวัน ประจำวันที่ 25 กันยายน 2566 คำทำนายนี้นะคะ เป็นการทำนายโดยส่วนรวม ไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นไกด์ไลน์ หมอกานต์รับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวทักแชททักไลน์มีค่าครูนะคะ ตอนนี้เรามาเริ่มนะคะ จากคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ คนวันอาทิตย์นะคะ8ถ้วยนะคะ ระวังน้ำหนักตัวนะคะนะเขาเรียกว่ากินเยอะทานเยอะอาหารการกินนะคะ อุดมสมบูรณ์นะคะ โรคอ้วนนะคะจะถามหานะคะ10ดาบนะคะ10ดาบเข้ามาปรากฏตัวนะคะ ระวังจะเจ็บป่วยไม่สบายนะคะ ในช่วงนี้คนวันอาทิตย์นะคะ นะต้องดูแลสุขภาพนะคะ หรือบางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับหมอนัดหรือเปล่านะคะ ก็เรียกว่าเกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลนะคะ กินยาหาหมอได้ หรือบางคนนะคะอาจจะ ไปเยี่ยมคนอื่นก็ได้นะคะ อาจจะไม่ได้เกิดอะไรกับเรา อาจจะไปเยี่ยมคนเจ็บคนป่วย หรือไปร่วมงานศพของใครนะคะ ก็ได้ด้วยนะคะ Temperance นะคะชีพจรลงเท้านะคะ การเดินทางนะคะ มีดวงปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงสถานที่อยู่สถานที่อาศัยนะคะ ยกย้ายบ้านนะคะ ยกย้ายที่ทำงานก็ได้นะคะ บางคนนะคะ ปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับด้านของการงานนะคะ ได้ด้วยนะคะ5เหรียญนะคะนะการเงินที่เข้าซ้ายจ่ายขวาในช่วงนี้คนวันอาทิตย์นะคะ นะเรียกว่ารายจ่ายค่อนข้างจะเยอะนะคะ บางคนอยู่ในช่วงของการปรับปรุงโน่นพังนี่พังโน่นเสียนี่เสียนะคะนะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะคะ นะต้องรัดเข็มขัดนะคะ เกี่ยวกับด้านของการเงินนะคะ ส่วนทางด้านของ สุขภาพนะคะ ปวดตามเนื้อตามตัวนะคะ ปวดหลังนะคะ บางคนโดนหมอนัดฝังเข็มหรือเปล่านะคะ ระบบน้ำในร่างกายนะคะ ระบบเลือดนะคะ อาการอ่อนล้าอ่อนเพลียนะคะ ในช่วงนี้นะคะ ความรักของคนมีคู่นะคะนะระวังอารมณ์นะคะ ขึ้นขึ้นลงลงผันผวนแปรปรวนนะคะขี้หงุดหงิดในช่วงนี้คนวันอาทิตย์นะคะ ต้องระวังอารมณ์นะคะ ส่วนทางด้านของคนโสดนะคะ บางอารมณ์ก็อยากอยู่คนเดียว บางอารมณ์ก็อยากมีคู่นะคะ โชคลาภนะคะ อายุของคนเสียชีวิตจะให้โชคนะคะ ส่วนเลขมงคลจากไพ่ยิปซีมีเลข9045นะคะ9045นะคะ ต่อไปนะคะ คนวันจันทร์ คนวันจันทร์นะคะ5ไม้เท้านะคะการงานนะคะงานเยอะ นะคะความรับผิดชอบนะคะมากมายนะคะขยันกระตือรือร้นนะคะเกี่ยวกับด้านของการงานหรือใครที่ทำงานประเภทธุรกิจส่วนตัวนะคะการแข่งขันค่อนข้างจะสูงนะคะนะโดยเฉพาะงานที่ทำประเภทเดียวกันกับเรานะคะนะ The Emperor นะคะนะมีดวงเดินทางขึ้นเหนือล่องใต้มีดวงเดินทางต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะใครที่กำลังทำวีซ่านะคะเกี่ยวกับการเดินทางไกลนะคะ นะก็จะได้รับข่าวดีนะคะ ราชินีไม้เท้าการงานนะคะมีความมั่นคงใครว่างงานตกงานมีโอกาสได้งานนะคะอย่าอยู่เฉยๆนะคะ นะบางคนกำลังศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับทางด้านของภาษาอยู่นะคะก็ได้ด้วยนะคะนะเป็นคนที่เขาเรียกว่าเก่งมีความสามารถนะคนวันจันทร์นะคะ8ดาบ8ดาบ5ไม้เท้านะคะระวังการโดนถูกติฉินนินทาในช่วงนี้นะคะการโดนใส่ร้ายนะคะการโดนว่าร้ายนะคะนะโดยเฉพาะใครที่ทำงานประเภทรวมทีมรวมกลุ่มนะคะระวังเพื่อนร่วมงานนะคะนะอาจจะ เขาเรียกว่าใส่ร้ายนะคะนินทานะคะว่าลับหลังได้นะคะ นะเราก็ต้องระวังอารมณ์คำพูดนะคะ5ไม้เท้า8ดาบถ้ามันขึ้นมาโดยส่วนมากแล้วมันจะมีปากเสียงกันนะคะ นะไม่ว่าจะเป็นกับคนใกล้ตัวเพื่อนร่วมงานหรือแม้กระทั่งกับลูกค้าเราก็ต้องระวังนะคะนะขอให้ใช้ความเพียรอดทนไปทุกอย่างก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะสุขภาพในช่วงนี้ระวังปวดตามเนื้อตามตัวปวดกระดูกนะคะปวด ไหล่ปวดบ่าปวดแข้งปวดขาได้นะคะ ส่วนทางด้านของความรักของคนมีคู่นะคะนะก็ต้องระวังอารมณ์คำพูดนะคะนะมี8ดาบมี5ไม้เท้านะคะเราไม่รู้ว่าเราจะไปมีปากเสียงกับใครนะคะยังไงก็ต้องระวังไว้ก่อนนะคะส่วนทางด้านของ คน โสดนะคะคนโสดในช่วงนี้มีโอกาสพบคนถูกใจนะคะเป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่ายนะคะ บางคนเป็นได้ถึงต่างชาตินะคะบางคนเป็นคนในหน่วยงานราชการก็ได้นะคะหรือเจอกันในสายงานได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะวันนี้โดดเด่นเรื่องน้ำพักน้ำแรงนะคะ นะส่วนเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลข5408นะคะ5408นะคะ ต่อไปนะคะคนวันอังคาร คนวันอังคารนะคะ2ถ้วยนะคะจะได้เจอเพื่อนใหม่มิตรใหม่นะคะกัลยาณมิตรใหม่ๆนะคะนะ7ถ้วยนะคะโปรเจกต์มากมายนะคะนะใครหลายๆคนนะคะก็เรียกว่าโปรเจกต์ไอเดียนะคะนะความฝันความหวังความจินตนาการเข้ามานะคะในสมองนะคะอยากจะทำสิ่งนั้นอยากจะทำสิ่งนี้นะคะนะเขาเรียกว่า วางแผนนะคะบางสิ่งบางอย่างที่เขาเรียกว่า วางแผนในสิ่งที่ตัวเอง อยากจะทำนะคะ นะราชาดาบนะคะการตัดสินใจนะคะเรียกว่าต้องลงมือทำต้องลงมือที่จะตัดสินใจในการที่ตัวเองวางแผนไว้นะคะนะก็เรียกว่า ความเข้มแข็งความมุ่งมั่นนะคะพร้อมลุยพร้อมสู้นะคะ นะสี่ดาบนะคะ อาจจะต้องรอเวลานะคะ ดูจังหวะนะคะดูเวลา สี่ดาบนะคะก็เรียกว่าการเวลานะคะรอคอยรอโอกาสรอจังหวะดีๆนะคะ มองหาตลาดนะคะดูตลาดก่อนนะคะนะจะลงมือทำอะไรก็เรียกว่า ต้องใจเย็นๆนะคะนะดูความเหมาะสมของตลาดก่อนนะคะบางคนอาจจะเงียบๆด้วยนะคะในช่วงนี้นะเกี่ยวกับด้านของการงานนะคะสี่ดาบเขาเรียกว่าการรอคอยนะคะส่วนทางด้านของสุขภาพนะคะปวดกระดูกเกี่ยวข้องกับกระดูกนะคะบางคนปวดฟันนะคะ เกี่ยวข้องกับการขูดหินปูนถอนฟันผ่าฟันนะคะได้ด้วยนะคะ ความรักของคนมีคู่ในช่วงนี้นะคะไม่ค่อยจะมีเวลาให้กันนะคะ คนโสดนะคะคนโสดในช่วงนี้นะคะใครเข้ามาคุยก็อาจจะคุยได้นะคะแต่ไม่โฟกัสคนใดคนหนึ่งนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะมีเลข2704นะคะ2704นะคะ ต่อไปนะคะคนวันพุธ คนวันพุธนะคะ คนวันพุธนะคะ The Hermit นะคะผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความรักให้ความเมตตานะคะคนวันพุธในช่วงนี้นะคะใครหลายๆคนนะคะอยากไปวัดอยากไปทำบุญอยากไปปฏิบัติธรรมอยากไปสวดมนต์ขอพรนะคะหรือสวดมนต์นั่งสมาธินะคะอยู่กับบ้านก็ได้นะคะเรียกว่าจิตใจดีงามนะคะในด้านของการเงินการงานนะคะก็ยังมีเม็ดเงินเข้ามานะคะคุณก็ยังมีความขยันนะคะนะเกี่ยวกับงานที่ทำอยู่นะคะโดยเฉพาะงานทางด้านประเภทธุรกิจส่วนตัวหรืองานทางด้านประเภทโชว์ฝีมือนะคะนะก็ได้ด้วยนะคะ นะใครที่กำลังศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมนะคะให้กับตัวเองนะคะก็ เป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ The Star นะคะไพ่แห่งความหวังนะคะไพ่แห่งความฝันนะคะนะในช่วงนี้สิ่งดีๆก็กำลังจะเข้ามานะคะ <coughs> ขอโทษค่ะ เจ้าชายถ้วยนะคะสติปัญญาความละเอียดความรอบคอบ sixth sense ลางสังหรณ์ในช่วงนี้ของคนวันพุธค่อนข้างจะแม่นยำนะคะ นะบางคนเขาเรียกว่าชอบสวดมนต์นั่งสมาธินะคะอยู่กับบ้านนะคะก็ได้นะคะ นะมีโอกาสที่จะได้รับข่าวคราวจากบุตรหลานบริวารนะคะแต่จะเป็นข่าวดีนะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะความรักของคนมีคู่นะคะมีโอกาสไป เที่ยวนะคะไปพักผ่อนนะคะในสถานที่ที่เป็นธรรมชาติหรือบางคนก็อาจจะชวนกันไปทำบุญนะคะไปวัดนะคะได้ด้วยนะคะคนโสดในช่วงนี้นะคะอยากอยู่คนเดียวนะคะอยากเที่ยวคนเดียวนะคะจะโฟกัสเรื่องการงานการเงินมากกว่านะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้โชคนะคะถ้าใครมีโอกาสเดินทางไปวัดเสี่ยงเซียมซีนะคะ นะก็เอาเลขจากเซียมซีมาเสี่ยงได้นะคะส่วนเลขมงคลจากพระยิปซีนะคะมีเลข9870นะคะ9870นะคะ เข้าไปนะคะคนวันพฤหัส คนวันพฤหัสนะคะ8ดาบ ราชินี นะคะ The Empress นะคะคนวันพฤหัสในช่วงนี้นะคะ8ดาบขึ้นมาเป็น center นะคะนะคนวันพฤหัสจะทำอะไรนะคะอย่าใจร้อนนะคะอย่าอารมณ์ร้อนนะคะใครบางคนมีความกังวลใจบางสิ่งบางอย่างนะคะบางคนเครียดเกี่ยวกับเรื่องของการเงินหรือว่าเครียดเกี่ยวกับเรื่องของการงานนะคะนะแต่คุณก็ยังมีผู้หลักผู้ใหญ่นะคะที่เป็นผู้หญิงนะคะยังให้ความช่วยเหลือได้นะคะให้มองหาผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงนะคะอาจจะเป็นคุณแม่นะคะหรือว่าพี่ป้าน้าอาผู้หลักผู้ใหญ่นะคะที่จะเข้า ให้ความช่วยเหลือเราได้นะคะ5ถ้วยนะคะกังวลใจบางสิ่งบางอย่างกังวลใจในสิ่งที่ยังมาไม่ถึงนะคะนะสุขภาพในช่วงนี้นะคะใครหลายๆคนนะคะระวังเกี่ยวข้องกับ มีโอกาสต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลกินยาหาหมอได้หมอนัดหรือเปล่านะคะนะใครที่อยู่ในช่วงของหมอนัดหรือเจ็บป่วยไม่สบายนะคะบางคนมีโอกาสถึงขั้นผ่าตัดได้ด้วยนะคะ3ดาบนะคะ3ดาบ5ถ้วย8ดาบนะคะเกี่ยวข้องกับความรักนะคะนะใครบางคนนะคะ น้อยอกน้อยใจคนรักคู่ครองนะคะมีโอกาสอยู่ในช่วงของการพลัดพรากหรือเปล่านะคะสำหรับบางคู่นะคะอาจจะด้วยหน้าที่ของการงานนะคะอยู่กันคนละที่อยู่กันคนละจังหวัดหรือเปล่านะคะเวลาไม่ค่อยจะมีให้กันนะคะกังวลใจหวาดระแวงคนรักคู่ครองกลัวคนรักคู่ครองแอบนอกใจนะคะไปมีคนโน้นคนนี้นะคะณระวังปากเสียงนะคะณดาบปากหัวใจนะคะเขาเรียกว่า ความรู้สึกนะคะ คำพูดนะคะของเราอาจจะไป ทิ่มแทง อีกฝั่งหนึ่งก็ได้นะคะนะเราอาจจะคิดมากคิดเยอะไปเองก็ได้ด้วยนะคะนะยังไงก็ต้องระวังอารมณ์นะคะมีโอกาสมีปากเสียงเขาเรียกว่าตกอยู่ในภวังค์ได้นะคะ5ถ้วยคอตกนะคะน้อยอกน้อยใจคนรักนะคะ หรือบางคนอยู่บ้านเดียวกันอาจจะด้วยหน้าที่ของการงานหรือเปล่าทำงานสวนทางกันนะคะนะสวนทางกันไปสวนทางกันมาไม่ค่อยจะมีเวลาให้กันนะคะก็ได้ด้วยนะคะยังเป็นความรักที่ตัดกันไม่ได้นะคะ นะยังเป็นความรักที่คาราคาซังนะคะ คนที่มีคู่ คนที่เป็นโสดนะคะมีเขาเรียกว่ายังหมกมุ่นกับอดีตนะคะยังไม่ปล่อยวางกับอดีตหรือบางคนเพิ่งจะอกหักรักคุดมาหมาดๆเลยนะคะนะ5ถ้วย3ดาบนะคะ อกหักเขาเรียกว่าคอตกนะคะนะต้องอยู่กับปัจจุบันนะคะส่วนทางด้านของ ใครที่อยากมีบุตรหลานบริวารนะคะในช่วงนี้นะคะสำหรับใครบางคนมีโอกาสมีบุตรหลานบริวารได้ด้วยนะคะเดียมเพลนนะคะไพ่แห่งความเป็นแม่นะคะเกี่ยวข้องกับการฝากท้องฝากครรภ์ก็ได้นะคะส่วนงานนะคะใครที่ทำงานทางด้านประเภทแพทย์หมอพยาบาลนะคะการทุบการขุดการเจาะคนขายประกันนะคะหรือแม้กระทั่ง หมอดูนะคะงานเยอะนะคะงานเยอะงานมากแต่ถ้าใครไม่ได้ทำงานทางด้านนี้นะคะก็ต้องระวังอารมณ์ความรู้สึกนะคะการเงินนะคะที่มีแต่รายจ่ายนะคะโน่นพังนี่พังโน่นเสียนี่เสีย <coughs> นะคะอยู่ในช่วงของการซ่อมแซมนะคะ ส่วนทางด้านของ โชคลาภนะคะ ใครที่มีโอกาสเดินทางไปร่วมงานศพนะคะบางคนอาจจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับงานว่ามงคลนะคะเอาเลขจากคนเสียชีวิตมาเสี่ยงได้นะคะส่วนเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลข8 3 5 5 3นะคะ8353นะคะ โทษค่ะ ต่อไปนะคะคนวันศุกร์ คนวันศุกร์นะคะคนวันศุกร์9ดาบ คนวันศุกร์ในช่วงนี้นะคะพักผ่อนน้อยหรือเปล่านะคะหลับไม่สนิทนะคะหลับหลับตื่นตื่นนะคะต้องดูแลสุขภาพระวังจะเจ็บป่วยไม่สบายนะคะนะปวดหัวไมเกรนความดันนะคะวิงเวียนศีรษะมึนมึนงงงพวกนี้นะคะต้อง พักผ่อนเยอะๆนะคะหรือบางคนก็เรียกกังวลใจบางสิ่งบางอย่างกังวลใจในสิ่งที่ยังมาไม่ถึงนะคะนะดาบนะคะยังอยู่ข้างฝาอยู่เลยนะคะนะกังวลใจไปก่อนแล้วก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะราชินีดาบนะคะนะมีบางสิ่งบางอย่าง คิดว่า จะต้องตัดสินใจนะคะนะตัดสินใจในสิ่งที่วางแผนไว้ตัดสินใจลงมือทำนะคะในสิ่งที่ คาดหวังไว้นะคะ3เหรียญนะคะ การเงินนะคะก็จะมีเม็ดเงินเข้ามาโดยเฉพาะใครที่ทำงานทางด้านประเภท บริการนะคะนะประเภทธุรกิจส่วนตัวยังมีลูกค้าเก่าๆลูกค้าประจำยังแวะเวียนกลับมานะคะธุรกิจการเงินยังไม่ขาดมือนะคะขอให้ใช้คำพูดให้มีประโยชน์นะคะคนวันศุกร์มีในช่วงนี้ คำพูดมีเสน่ห์นะคะนะจะพูดจะคุยอะไรนะคะนะลูกค้าชอบนะคะขอให้ใช้ความ คำพูดนะคะหาเงินหาทองได้ด้วยคำพูดของเรานะคะ1ดาบนะคะ ความเข้มแข็งความมุ่งมั่นนะคะความอดทนนะคะ ในช่วงนี้นะคะไม่ว่าเราจะ คิดอยากจะวางแผนทำสิ่งใดอยู่นะคะความสำเร็จก็รออยู่นะคะแต่อาจจะเหนื่อยนิดนึงนะคะนะ9ดาบนะคะราชินีดาบ1ดาบนะคะเขาเรียกว่าลำแข้งลำขานะคะการตัดสินใจที่ต้องลงมือทำการตัดสินใจที่จะ เขาเรียกว่าความคิดของเรานะคะแต่ทุกอย่างนะคะจะประสบผลสำเร็จนะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะ ความรักของคนโสดในช่วงนี้นะคะ จะโฟกัสเรื่องการงานและก็การเงินนะคะ คนที่มีคู่ครองไม่ค่อยจะมีเวลาให้กันนะคะ ในช่วงนี้นะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะ เลขมงคลนะคะ จากไพ่ยิปซีหมายเลข9031นะคะ9031นะคะ ต่อไปนะคะ คนวันเสาร์ คนวันเสาร์นะคะ คนวันเสาร์6เหรียญนะคะ โหยดวงดีคนวันเสาร์ Wheel of Fortune นะคะ ในช่วงนี้นะคะ คนวันเสาร์นะคะ จะมีโชคมีลาภนะคะ ดวงของคุณกำลังจะมีความโชคดีนะคะ ตามกงล้อเลยนะคะนะจะได้อะไรแบบฟลุกๆนะคะ ได้งานแบบฟลุกๆ ได้เงินแบบฟลุกๆ ได้ในสิ่งที่คาดไม่ถึงนะคะนะเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นะคะนะใครที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นะคะนะการซื้อการขายการแลกเปลี่ยนการกู้แบงก์กู้ธนาคารนะคะ นะก็จะได้รับข่าวดี บางคนได้รับมรดกนะคะ จากบรรพบุรุษนะคะ ก็ได้ด้วยนะคะ6เหรียญนะคะนะได้จากคุณพ่อคุณแม่ได้จากคนที่รักได้จากคนที่รักเราที่เป็นห่วงเรานะคะนะรวมทั้งในช่วงนี้คนวันเสาร์นะคะ อาจจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับการทำบุญนะคะ การให้ทานการบริจาคทานนะคะ ก็ได้ด้วยนะคะ หวย9เหรียญดวงดีคนวันเสาร์นะคะนะจะได้รับโชคเป็นเงินก้อนใหญ่ได้นะคะนะผู้หญิงผิวขาวนะคะ จะนำความสำเร็จมาให้นะคะ การเงินดีนะคนวันเสาร์นะคะ ราชาดาบนะคะ การตัดสินใจนะคะ ที่จะต้องลงมือทำบางสิ่งบางอย่างที่วางไว้นะคะ มองโดยรวมแล้วคนวันเสาร์นะคะ น่าจะได้รับข่าวดีนะคะ ทุกเรื่องนะคะ การงานการเงินใครว่างานตกงานมีโอกาสได้งานนะคะ ใครเจ็บป่วยไม่สบายอาการป่วยก็จะดีขึ้นนะคะ โชคลาภนะคะ บ้านเลขที่ รวมทั้งหมายเลขโฉนดที่ดินนะคะ จะให้โชค ส่วนเลขมงคลจากพระยิปซีมีเลข 6090 นะคะ 6090 นะคะ นี่คือดวงของคนวันเสาร์นะคะ ก็จบลงแล้วนะคะ กับคำทำนายของคนเกิดทั้ง 7 วันนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ